ปู่ก่อนมานี่เร็วๆ
ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสและก็พระสงฆ์ หลายๆรูปนะครับได้ลงมา แล้ว ท่านเจ้า โอ้ด้านนอกด้านนอกด้านใน ตอนนี้ก็เริ่มแน่น หลายรูปเริ่มทยอยลงมา
เตอร์ หัวมุดอะไร
ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสและก็พระสงฆ์ หลายๆรูปนะครับได้ลงมา แล้ว ได้ลงมาที่อุโบสถแล้วนะครับ ญาติโยมพี่น้อง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่
นะครับ
เอาไม่ได้
ย้ำแต่เช้านี้สักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเราได้ ทำวัดค่ำกันในวันนี้
2 ทุ่ม
ขับเรือ
ท่านเจ้าอาวาส ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสและก็พระสงฆ์ หลายๆรูปนะครับได้ลงมา แล้ว
จัดมาเอง
ท่านเจ้าวาดได้เมตตา แจ้งให้เราทราบเรื่องการ ทอดผ้าป่าบารมี
จัดมาเอง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่
2 ทุ่ม
ขับเรือ
ท่านเจ้าอาวาส ก็รู้สึกว่าเป็น เอาตามสมัยใหม่เลยแล้วกันครับเป็นไฮไลท์เลยนะ ไฮไลท์ เนาะ ท่านเจ้า
เนี่ย จะไป ไปแล้ว
อืม
ไปแล้ว
เจ้าอ้วน ปู่ก่อนมานี่เร็วๆ เอาดอกไม้มาให้คุณแม่ด้วย พ่อไม่เอาดอกบัวมา
นะครับ ย้ำแต่เช้านี้สักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเราได้ ทำวัดค่ำกันในวันนี้
เอาดอกไม้มาให้คุณแม่ด้วย พ่อไม่เอาดอกบัวมา
เนี่ย เดินจะไป ไปตอนมาแล้ว
อืม
ไปตอนมาแล้ว
เจ้าอ้วน เตอร์ หัวมุดอะไร
วันตมาเน นะยังปุญญังปะตุตังวิดา สัพเพปิอันตรายาเมมเหตุนัสเตยะ
ปู่ก่อนมานี่เร็วๆ ปู่ก่อนมานี่เร็วๆ
2 ทุ่ม
ท่านเจ้าอาวาสนะครับ
เอาไม่ถ่าย
ย้ำแต่เช้านี้สักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเราได้ ทำวัดค่ำกันในวันนี้
น้องเตอร์มานี่ ติวเตอร์มานี่ มานี่รอพ่อกับยะ
ท่านเจ้า
เตอร์ หัวมุดอะไร
วันตมาเนนะยังปุญญังปะตุตังวิได้ลงมาที่อุโบสถแล้วนะครับ ญาติโยมพี่น้อง โอ้ด้านนอกด้านนอกด้านใน ตอนนี้ก็เริ่มแน่น หลายรูปเริ่มทยอยออกมาโอ้ด้านนอกด้านนอกด้านใน ตอนนี้ก็เริ่มแน่น หลายรูปเริ่มทยอยออกมา
เตอร์ หัวมุดอะไร
วันตมาเนนะยังปุญญังปะตุตังวิดา สัพเพ ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสและก็พระสงฆ์ หลายๆรูปนะครับได้ลงมา แล้ว
น้องเตอร์มานี่ ติวเตอร์มานี่ มานี่รอพ่อกับยะ อันนี้ดาวเรืองรุ่งเรืองเงินทอง อันนี้ดาวเรืองรุ่งเรืองเงินทอง
ท่านเจ้าอาวาส
น้องเตอร์มานี่ ติวเตอร์มานี่ มานี่รอพ่อกับยะ
นะครับ ย้ำในเช้านี้สักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเราได้ ทำวัดค่ำกันในวันนี้ นะครับ ย้ำในเช้านี้สักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเราได้ ทำวัดค่ำกันในวันนี้
เอาดอกไม้มาให้คุณแม่ด้วย พ่อไม่เอาดอกบัวมา น้องเตอร์มานี่ ติวเตอร์มานี่ มานี่รอพ่อกับยะ
ท่านเจ้า เทวสุโภ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุนัสเตยะ
เดี๋ยวใหม่ เตอร์ หัวมุดอะไร ปู่ก่อนมานี่เร็วๆ
ได้ลงมาที่อุโบสถแล้วนะครับ ญาติโยมพี่น้อง ท่านเจ้าวาดได้เมตตา แจ้งให้พวกเราทราบเรื่องการ ทอดผ้าป่าบารมีได้ลงมาที่อุโบสถแล้วนะครับ ญาติโยมพี่น้อง
เนี่ย เจอจะไปเหรอ ไปมาแล้ว
อืม
ไปมาแล้ว
เจ้าอ้วน
นะครับ ย้ำในเช้านี้สักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเราได้ ทำวัดค่ำกันในวันนี้ ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสและก็พระสงฆ์ หลายๆรูปนะครับได้ลงมา แล้ว
น้องเตอร์มานี่ ติวเตอร์มานี่ มานี่รอพ่อกับยะ
ท่านเจ้า นะครับ ย้ำในเช้านี้สักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเราได้